มือขวากับขาโจ๋
胸を打つ鼓動、ため息も染まる願い、見つめてるだけで熱くて臆病になる恋は間違い探し。君のその不器用な優しさ、光中のしたくてカラカラ舞う雫たち、駆け抜けるように溢れる想いだけ信じて、いつか特別になりたい。思いっきり受け止めてよね。色違い舞う心の旋律は君のもとへと響いてく。抱きしめて愛しい日々を。
ทำไมลูกถึงไม่ยอมฟื้นขึ้นมานะ มิโดริ
ตอนความรักของสองคน ว้า เช้านี้สดชื่นจังเลย พระอาทิตย์ก็สดใส อย่างกับฝันไปเลยนะ ที่ได้ตื่นขึ้นมารับเช้าวันใหม่กับเซจิคุง2 ต่อ 2แบบนี้ ว้าวดีจังเลย
อ๋อ อ๋อ
นี่ดีละ
เออ
ระหว่างที่เซจิคุงกำลังหลับอยู่เนี่ยเราไปเตรียมอาหารเช้าดีกว่า เย้
ฮะ ยา
อึ๊บ โอ้
เอ้ย
ตื่นแล้วเหรอคะ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ
อืม
ฉันจะทำอาหารเช้าอร่อยๆให้นะคะ เห็นอย่างนี้ก็เถอะนะฉันทำอาหารเก่งมากเลยนะคะ โอ้ย
นี่เธอเฮ้ย
โอ้ ขอโทษค่ะฉันลืมไปว่าร่างกายมันไม่เหมือนก่อนแล้ว เอ๊ะ
ห้ามเธอทำอะไรอีกแล้วนะ
แต่ว่าถ้าไม่ทานอาหารเช้าร่างกายมันจะไม่แข็งแรงนะคะ
ให้ตายสิแต่ฉันต้องไปโรงเรียนทั้งที่มือขวาเป็นแบบนี้เหรอเนี่ย
อ๋อลืมอะไรหรือเปล่าอะคะคู่มือนักเรียนล่ะแล้วก็ตารางสอนจัดแล้วยังคะ
หยุดพูดได้แล้ว
อะพี่ชายจ๋า
หวัดดีเชียวริ
หวัดดีค่ะ ซ่อนอะไรเอาไว้เหรอ
เปล่านี่ไม่มีอะไร
มีพิรุษนะ <laughs> เอาเถอะหนูจะแกล้งทำเป็นไม่เห็นก็ได้ แต่ว่าอย่าให้คุณครูที่โรงเรียนเห็นก็แล้วกันนะ
เห็นอะไร
หนังสือโป๊ไงล่ะ
เฮ้ยไม่ใช่นะ
<laughs> ถ้าพี่เหงาเมื่อไหร่ก็บอกนะหนูจะคอยปลอบใจให้เสมอเลย
เฮ้ยเด็กสมัยนี้รับมือยากจริงๆเลย
เซจิคุงเซจิคุง ดูนี่สิคะนี่ค่ะกระเด็น <laughs> สวยไหมคะ
มีเสื้อผ้าแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะ
<laughs> ฉันทำเมื่อคืนนี้ก่อนนอนนะคะจุดเด่นก็คือรูปหัวใจนี่ยังไงล่ะคะ
เฮ้ยไม่ต้องมาพูดมากนะอย่างเธอน่ะอยู่แต่ในผ้าพันแผลนี่อย่างเดียวก็พอแล้ว
ไอ้
หลังเลิกเรียนค่อยไปใหม่นะ
เอ๊ะ
บ้านเธอไงล่ะ
อ๋อ
เราอาจจะรู้วิธีที่จะแก้ไขเรื่องนี้ก็ได้นะ เพราะถ้าอยู่แบบนี้ไปนานๆเธอน่าจะเหย
นี่ฉันทำให้คุณลำบากเหรอคะ
นี่สวามุระมาละ
เห็นไหมล่ะมือขวาก็พันผ้าด้วยล่ะ
ขัดขวาปีศาจบาดเจ็บซะแล้วล่ะเนาะ
ดูสิ มีเรื่องมาอีกแล้วล่ะ
นี่น่ากลัวจังเลย
ไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลยนะคนแบบนั้นเนี่ย
แต่ว่า
ที่ชกต่อยกับคนอื่นก็เพื่ออวดว่าตัวเองเก่งเท่านั้นเองแหละ ยิ่งไปทำท่ากลัวเขาก็ยิ่งได้ใจใหญ่ทำเป็นไม่สนใจซะจะดีกว่า
ก็จริงอยู่หรอกนะ
คุณสวามุระครับดังอีกแล้วนะ ได้ข่าวว่าสร้างตำนานใหม่อีกแล้วใช่ไหมครับ
อะ
ขนาดรถของพวกยากุซ่าที่ว่านั้นหนา
ยา
ยังต่อยสรถพังเลยใช่ไหมครับ
ฉันไม่ใช่ย่อมนุษย์นะอย่าปล่อยเขาหรือบ้าๆแบบนั้นได้ไหม
เลิกพูดเรื่องไร้สาระแล้วก็กลับไปที่ห้องเรียนของตัวเองได้แล้ว
อะไรของเธอ จื้ย
กลับไปได้แล้ว
ครับ
ขอโทษนะอายาเสะ ที่รุ่นน้องฉันมานิสัยไม่ดีแบบนี้
ก็พอๆกับสวามุระคุงนั่นแหละ
อะ
นิสัยเชิดชูอันธพาลก็เป็นแบบนี้แหละนะ
ฉันน่ะนะ
ที่มือขวาเจ็บเนี่ย ที่จริงก็ดีเหมือนกันนะจะได้ไม่มีเหยื่อของความรุนแรงให้เห็นอีกยังไงล่ะ
ว่าไงนะ
จะทำไมจะชกฉันอย่างนั้นเหรอ ถึงจะถนัดใช้ความรุนแรงสักแค่ไหน แต่ที่ยิ่งทำแบบนี้ก็ยิ่งต้องอยู่คนเดียวเท่านั้นแหละ นี่แหละยาแก้สำหรับสวามุระล่ะ
อ๋อ เอ้ย นี่มันอะไรเนี่ย เมื่อกี้นี่น่ะ ทุกคนถอยห่างโต๊ะเซจิคุงซะยังกับเป็นตัวประหลาดเลยแน่และไหนจะคนที่ชื่ออายาเซนั่นอีกเฮ้ยไปกินลังแตนมาจากไหนของเขาก็ไม่รู้
ทำยังไงได้อะ
สวามูระสวามูระเซจิ
ฮะ
ออกมาเดี๋ยวนี้นะสวามูระ
อย่าทำตัวเป็นเต่าหดหัวอยู่เลยนะ
เจ้าพวกงี่เง่าโรงเรียนฮันโซมงนี่เอง
สวามูระ
ไม่ตลกเลยนะ มือเป็นแบบนี้แล้วใช่ไปสู้เขาได้ยังไงกันล่ะ
มีอะไรกันพวกนายมาเอะอะทำไม
ฮะ
เกี่ยวอะไรกับเธอด้วย
พวกนายนั่นแหละมาถือได้ยังไง ที่เนี่ยเป็นโรงเรียนของพวกเรานะ นักเรียนที่อื่นน่ะออกไปให้หมดเลย
หา
ทำอะไรกันนะกันหนาฮะ บอกมา
ยายเนี่ยใจกล้าไม่เบานี่ถูกใจฉันจริงๆนี่เดี๋ยวเราพาเยนนี่ไปเที่ยวด้วยกันหน่อยดีไหม
นั่นสินะเจ้าซาวามุระมันก็ไม่ยอมออกมาแล้วนี่นะ
เอาตัวเย็นนี่ไปแทนแล้วก็แล้วกัน
นี่ปล่อยฉันนะ
เอานะแค่ไปได้กันเท่านั้นเองอะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฉันน่าเกลียดขี้หน้าอันธพาลอย่างพวกนายเป็นที่สุดเลยนะอ้อ
ดังดี
ฉันก็เกลียดผู้หญิงที่พูดมากเหมือนกัน เห็นแล้วของมันขึ้นทันทีเลยช่วยระวังหน่อย
พวกเรา
ตัวสั่นเลยเหรอจ๊ะ
น่ารักดีไม่เบาเลยนี่
ไม่ต้องกลัวหรอกนะเดี๋ยวพาไปเล่นอะไรสนุกสนุกอ่ะ
ยุ่งทำไมก็ไม่รู้
ว่าใครไปเรียกอาจารย์มาทีดีกว่าเนาะ
มีใครก็ได้ไปเรียกมาหน่อยสิ
ไม่นะ
รีบๆตามมันนะ
ไม่นะ ใครก็ได้ ใครก็ได้
เฮ้ยโซมุระ
บ้านะมันบาดเจ็บอยู่แท้ๆนะ
ไม่ต้องสนเล็งมือขวาเลยมือขวาน่ะ
อย่า เอ๊ะ มันไม่ใช่คน
ซาวามุระ
เฮโย รู้ได้ใช่ไหมหรือจะสู้คุณสวามุระน่ะมาเรียนไป10 ปีไฟเจ้าเด็กประวันซืน แต่ว่ากี่แพ้ไม่เอาไหนเด้อทุเรศเด้อไปเลยไปเลย
คิดว่าจะได้ใจนะ
เอ๊ะ
ฉันอะไม่ขอบใจนายหรอก
เปล่านี่ฉันก็ไม่ได้มาช่วยเธอสักหน่อย
เซจิคุง ไหวหรือเปล่า
ช่างเถอะนะ เออ เออ
เอาละได้แล้วได้แล้วอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเลยดี
นายน่ะเป็นลูกน้องสวามุระใช่หรือเปล่า
รีบไปกันก่อนที่ใครจะมายุ่งดีกว่า
เอ๊ะ ไปไหนเหรอ
เมื่อเช้าก็บอกแล้วไง ว่าจะไปบ้านเธอน่ะ
อ๋อ คือบาดแผลคุณน่าจะไหวเหรอคะฉันว่าวันนี้อย่าฝืนเลยดีกว่านะคะ โอ้ สารท้ารบ
ลูกน้องของแกอยู่กับพวกเรา ถ้าอยากจะช่วยแล้วก็เย็นนี้5 โมงเจอกันที่ใต้สะพานหมู่ 5ถ้าแกไม่มาแล้วก็ลูกน้องแกตายแน่
เจ้ามิยะ เจ้าบ้าเอ้ย
นี่มัน สวามุระ
ถ้าคุณสมุระมาแล้วก็พวกแกเละแน่เลยโอ้
แล้วเมื่อไหร่มันจะมาเท
นี่ก็จนได้เวลาที่นัดเอาไว้แล้วนะ
นี่เจ้าลูกจ๊อก แกน่ะถูกลูกพี่ทอดทิ้งซะแล้วหรอมั้ง
คุณสวมุระน่ะไม่ใช่คนที่จะทอดทิ้งพวกพวกสักหน่อย
ทำเรื่องนี้ให้เสร็จแล้วค่อยไปนะ
ฮะ
เดี๋ยวจบเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวไปที่บ้านของเธอกันไงล่ะ เข้าใจแล้วนะ
ค่ะ
อะไรกันเนี่ยสวามุระ ยังไม่ทันไรเลยจะไปหาเรื่องกับคนอื่นอีกแล้วสวามุระ นายนี่มัน
เฮ้ย
อุตส่าห์คิดว่า นายจะแตกต่างกับอันธพาลคนอื่นแล้วแท้ๆเลย ที่แท้ก็แค่อยากแสดงฝีมือเหมือนกับอันธพาลอื่นๆเท่านั้นเอง ฉันนี่มันบ้าไปเองจริงๆ ทำไมได้ไปต่อว่าหมอนั่นสักคำแล้วก็ คืนนี้ฉันนอนไม่หลับแน่
แน่จริงก็ลองพูดอีกเทซิ
ได้เลยถ้าคุณสวมุระมาแล้วก็
โอ้ใจกล้าไม่เบาเลยแน่
โถ่เดี๋ยวนกกระจอกมาทางกินนะก็
อยากตายก่อนเวลาอันควรแล้วยังไง
นี่ทำร้ายตัวประกันแบบนี้หน้าไม่อายเลยนะ
ฮะใคร
ฉันมาตามเวลานัดแล้วนะ
คุณสวามุระ
น่าสนุกดีนี่ ได้ยินว่าแกเอ็นดูลูกน้องฉันน่าดูเลย เดี๋ยวฉันจะใช้คืนให้สาสมเลยนะสาวามุระ
คุณสวามุระ
อ้าว
ไปเลย
อะไรเนี่ย
ทำไม
นี่แน่แรงสู้นี่
แกอย่านึกว่ามันจะจบแค่นี้นะไฟ
หยุดเดี๋ยวนี้นะพวกแก พอเถอะ กลับได้แล้ว รุมกระทืบคนที่ไม่ยอมสู้ไม่จะสนุกอะไรเลยนี่ นี่เด้อเหรอหมาบ้าสวามูระไม่จะเอาไหนเลย
ผิดหวัง เห็นเก่งข่าวลือเลยขยะคือขยะแหละ
ขยะ
แล้วสงบเสงี่ยมหน่อยนะไฟ เงียบหน่อยนะไป
กระจอก
คุณสวามุระ เพราะอะไรกันครับ จุกพวกนั้นน่ะไม่ใช่คู่ต่อสู้คุณสวามุระสักหน่อย แล้วทำไมถึงไม่สู้ล่ะไม่รู้กับพวกมันสักหมัดเลยล่ะครับ
ฉันถึงว่านายมันโง่ไงล่ะ
อ่ะ
ที่นายถูกจับมานี่ก็เพราะฉันเป็นต้นเหตุนะ แล้วถ้าฉันเล่นงานพวกมันสมองวันนี้ ก็อาจจะมีเด็กคนไหนในโรงเรียนต้องเดือดร้อนอีกก็ได้
อ๋อ
ฉันต้องเห็นคนอื่น ต้องมาเจ็บตัวเพราะฉันเป็นต้นเหตุไม่ได้หรอก มันก็แค่นั้นเอง
คุณสวามุระ ผม
บ้าน่ะ อย่ามาร้องไห้แถวนี้นะ สายมากแล้วรีบไป
บาดเจ็บแบบนั้นจะไปไหนอีกล่ะครับ อย่าฝืนเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะเซจิคุง วันนี้กลับไปทำแผลก่อนเถอะนะ
บ้าน่ะแต่แค่นี้เอง
คุณสวามุระครับ
อีชิ โดโลน่าเลิกร้องได้แล้ว เลิกร้องเซ่
ดูสิเห็นไหม กลัว น่ากลัวจังเลย
เรียน
อย่าเข้าใจผิดฉันนะ ฉันแค่เอาโต๊ะกลับมาตั้งที่เดิมก็เท่านั้นเองนะ
ฮะ
โล่งอกไปที ฮะ อ๋อ เรากลับกันดีกว่านะ
ไม่มีทางหรอก
จริงสินะแถวนี้มีร้านอามิโซะอร่อยๆด้วยนะคะอ้อย
อ๋อ คนเมื่อกี้เนี่ยหรือว่าจะเป็น
วันนี้ก็ไม่อยู่เหรอหมายความว่ายังไงน่ะ นี่คุณขอเหตุผลหน่อยเซ่
ต้องขอโทษด้วยนะคะ คุณหนูไม่อยู่จริงๆค่ะ
สวามุระคุง สวามุระเซจิคุงใช่ไหมคะ
เอ๊ะ
คุณมากิเอะเปิดให้เขาเข้ามาเลยค่ะ
ฉันยัง ไม่ได้บอกชื่อซะหน่อยนี่นา
เชิญค่ะสวามุระคุง
เอ๊ะ
ทางนี้ค่ะ
ครับ ผู้หญิงคนนี้ทำไมถึงรู้ชื่อเราได้นะ
สวามุระคุงเป็นฝ่ายมาเยี่ยมเองแบบนี้ มิโดริคงดีใจมากเลยล่ะค่ะ
ดีใจเหรอ งั้นคุณมิโดริก็
ค่ะ เขาอยู่ที่นี่แหละค่ะ
มิโดริ
3 วันมาแล้วล่ะค่ะ ที่เขานอนหลับแบบนี้ไม่ยอมตื่นขึ้นมาเลย คุณหมอก็ตรวจร่างกายให้แล้ว แต่ไม่ทราบสาเหตุ และวิธีรักษาเลยค่ะ
ตั้งแต่3 วันก่อน
เดี๋ยวนี้สิคะสวามุระคุง
นี่มันภาพผมนี่
มิโดริน่ะ เฝ้ามองคุณมาตลอดตั้งแต่ม.ต้นเลยนะคะ แต่ว่า แค่มองเห็นตัวสวามุระคุงเขาก็ตื่นเต้นจนทำอะไรไม่ถูกแล้วล่ะค่ะ แค่จะเข้าใกล้ก็ยังไม่กล้า แต่ว่านะคะ เขาก็หวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะได้บอกความรู้สึกของตัวเองให้สวามุระคุงได้รู้ ได้ไปเที่ยวได้หัวเราะด้วยกัน มันเป็นความฝันของมิโดริมาตลอดเลยล่ะค่ะ
แต่ว่าการได้มาอยู่ข้างๆไซจิคุงที่ฉันชอบแบบเนี้ยฉันก็ดีใจอยู่เล็กๆเหมือนกันนะคะ จริงๆนะ
คนที่หนูรักเขาข้างเดียวอุตส่าห์มาเยี่ยมแล้วนะจ๊ะ มิโดริจ้า
อ๋อ
ขอโทษนะคะ ต่อหน้าแขกแท้ๆเลย
คือว่า
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวฉันจะไปชงชามาให้นะคะ
ฮะ
ถ้าไม่รังเกียจแล้วก็ ช่วยคุยอะไรก็ได้กับมิโดริหน่อยนะคะ
เธอจะแอบทำไมเน่ะ คุณแม่เธอเขาเป็นห่วงเธอมากเลยนะ
ไม่ได้
ไม่ได้ได้ไงเล่า ถึงเราจะไม่รู้สาเหตุที่เธอกลายเป็นแบบนี้ แต่อย่างน้อยก็น่าจะให้คุณแม่เธอเห็นนะว่าเธอสบายดีเน่ะ
แต่ว่าฉันน่ะไม่อยากให้ท่านเห็นนี่
ว่าไงนะ
ก็เพราะว่าถ้าท่านเห็นฉันในสภาพแบบนี้แล้วก็ท่านจะต้องเศร้าใจถึงฉันจะไม่เป็นไร แต่ว่าคุณแม่จะต้องเศร้าใจแน่นอนเลย
ก็ต้องลองทำเท่าที่ทำได้ดูแล้วนะ
เนาะ
ก็ลองให้เธอแตะกับตัวเธอดูยังไงล่ะ
แล้วยังไงอะคะ
ไม่รู้สิแต่ว่าถ้าได้สัมผัสร่างกันเธออาจจะกลับคืนร่างเดิมก็ได้นี่นะ
กลับคืนร่างเดิมของฉันเหรอ
ถ้าไม่ลองดู ก็ไม่รู้นะ
คือว่า ถ้าหากว่าฉันกลับคืนร่างเดิมได้แล้วเนี่ย เซจิคุงน่า จะช่วย คบกับฉันต่อไปได้ไหมล่ะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวเรื่องนั้นน่ะไว้กลับร่างเดิมได้แล้วฉันจะคิดดู
จริงนะ
พี่
เฮ้ยก็กึ๋ย อย่าดูอย่าดูอย่าดูนะอย่าดูอย่าดู
นี่ไม่ใช่เวลาที่มาพูดเรื่องนี้นะนี่เดี๋ยวฉันปิดตาให้ก็ได้แล้วรีบทำกันแล้วกัน
อย่าดูอย่าดูอย่าดูโอ้ยอย่าอย่า เฮ้ย ต้องปิดตาให้สนิทจริงๆนะคะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เป็นไงอ่ะ
ชาได้แล้วค่ะอ๋อ
คุณผู้หญิงคะ คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงคะ
เฮ้ย แก มาทำอนาจารกับร่างคุณหนูแบบนี้ได้ยังไงกัน
เอ้ยมาเปล่า เข้าใจผิดแล้
อย่าคิดนะว่า
น้อยแน่
ว
จะรอดชีวิตออก
อย่าคิดว่าจะ
ไม่ใช่
ไปจากบ้าน
มีชีวิตรอดออก
นะ
หลังนี้ได้
จากบ้านหลังนี้ได้นะ
ไม่ใช่แบบนั้น
หยุดนะ
หยุด
หยุดเจ้าคนลามก
นะ คนลามกเดี๋ยวนี้
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เข้าใจผิด
เลยนะ
เจ้าคนลามกหยุดเดี๋ยวนี้หยุด
แล้ว เข้าใจผิด
หยุด
ออกไปละ
นี่
มิโดริที่น่าสงสาร คุณแม่จะปกป้องลูกเองนะคะ คุณแม่จะเข้มแข็งค่ะ เพราะฉะนั้น ลูกต้องตื่นขึ้นมาเร็วๆนะคะ มิโดริ
อย่าร้องไห้เลยนะคะคุณแม่ ยิ่งเห็นคุณแม่เป็นทุกข์ใจ หนูก็ยิ่งอดร้องไห้ไม่ได้อะค่ะ แต่ว่าหนู ไม่เป็นไรแล้วค่ะ หนูไม่กลัวอะไรทั้งนั้น เพราะว่าหนูได้อยู่กับเซจิคุงที่หนูรักแล้วนี่คะ เพราะฉะนั้นคุณแม่คะ ได้โปรดอย่าเศร้าใจไปเลยนะคะ
そして気づいた時に考えてるのは君のことで、それがすごく恥ずかしかったり、すごく嫌だったり思えて、それは僕が気持ちを伝えることが怖いからで、頭で押さえつけても心はどうすることもできなくて、会うたびに君に悟られないように、いつもと変わりないように話してるつもりで、余裕もなくて苦しくなった僕は君に嘘をついてしまう。だけどもう少し、もう少し君の心に近づいたら、もう少し、もう少し、今この時が消えないように、どうか神様、僕に勇気をください。
เซจิคุงมีพี่สาวด้วยเหรอเนี่ย เป็นการค้นพบครั้งใหม่อีกแล้วล่ะค่ะ มือขวากับขาโจตอนต่อไปตอนวันเวลาของการค้นพบ ฉันอยากรู้จักเซจิคุงมากกว่านี้จังเลย